สวัสดีครับพี่น้อง ครับมายามกับดักหนูกันครับ มาดักไว้ตอนเย็นครับพี่น้อง พอดีว่าครัวค่ำก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูครับ ผมก็ลืมที่แล้ว เดินหาหมายหาไม่เจอ ตรงไหนบ้าง ว่ามีตรงนี้สองหลัง หาไม่เจอ สงสัยต้องดูเช้าแล้วครับพี่น้อง หมายเป็นหมาย ป่าหญ้าครับน้ำท่วม มีน้ำขังเดี๋ยวผมมองหาหมายกัน นี่ตรงนี้หนึ่งหลัง โอ้โดนครับมาแล้วแต้มแรกมาแล้วครับ ดูก็หนูตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ น่าจะเป็นหนูครัวครับพี่น้อง หนูครัวครับ ผมก็วางมั่วครับนี่ครับ วางตาม ร่องรอยเห็น น่าจะออกหากินนะครับ ดูน่าจะมีตัวออกหากินก็เลยวางดูครับโอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บก่อนครับ แต้มแรกมาแล้ว ตรงนี้อีกหนึ่งหลังครับ ตรงไหนเห็นก็ได้มาดูครับพี่น้อง ตรงไหนไม่เห็นก็ไว้ดูเช้า ตรงนี้ยังไม่ทำงานนะครับ อันนี้เป็น ป่าทูบครับพี่น้อง ไล่ดูกันต่อครับ ผมเอา ผามาสั่นตอกด้วยนะครับวันนี้ แต่ว่า ยังไม่เจอเลยเจอตัวนึงก็ยิงไม่ทัน ไวเหลือเกิน ไปดูกันต่อครับ ตรงนี้หนึ่งหลัง ยังไม่ทำงานครับ ตรงนี้เป็นริม เหมืองริมห้วยครับ ป่าทูบ ป่าหญ้า ลองมาใส่ดูครับพี่น้อง โอ้จำหมายไม่ได้พี่น้อง สงสัยต้องมาดูเช้าแหละตรงไหนไม่เห็นก็ ผมคนขี้ลืม ตรงนี้มีหรือเปล่าตรงนี้หนึ่งหลัง นี่ครับ ยังไม่ทำงาน นะครับร่องรอยข้างในก็น่าจะมี หากินมั่ง ผมก็วางมั่วๆไปครับเผื่อหนูใหญ่หากิน ตรงนี้มีหรือเปล่า หาหมายไม่เจอพี่น้อง ในนี้หนึ่งหลัง นู่นอยู่ข้างในคิดว่ากับดักหาย ยังไม่ทำงานครับ ขออภัยด้วยครับพี่น้องภาพอาจจะ สั่นๆหน่อยครับ ตรงนี้มีหรือเปล่า ตรงนี้หนึ่งหลังโอ้โดนครับโดนโอ้ คิดว่าจะไม่มีแต้มเพิ่มแล้ว โอ้หนูครัวครับพี่น้อง หนูครัวหนูครัว นี่ครับ หนูท้องขาวพี่น้อง คิดว่าหนูครัว โอ้แต่ตัวใหญ่ หนูท้องขาวครับ แต่ตัวใหญ่พี่น้อง โอเคครับใช้ได้เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับผม มองไม่เห็นหมายครับพี่น้อง โอ้ย สงสัยต้องมาดู เช้า บางงานก็ หาไม่เจอก็ลืมทิ้งไปเลยครับ ไม่รู้ว่าติดทีหลังหรือเปล่าไม่รู้ ไปไล่ดูข้างนอกกัน เห็นแวบๆแล้วนะอันหนึ่ง นี่ครับป้ายไม้ขาวๆบางทีก็ลมพัดตก ตรงไหนล่ะ ข้างในเปล่า นี่ครับยังไม่ทำงานครับ เดี๋ยวลุ้นเช้ากัน ไปไล่ดูต่อจะหมดแล้วครับพี่น้อง ถ่ายให้ดูบ้างไม่ได้ถ่ายบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปมันยาวครับ จำที่ได้บ้างจำไม่ได้บ้าง โอ้เดี๋ยวต้องหาเช้า ตรงนี้มีไหม มองหาหมายกัน เกียดเข้าไป ไม่มีครับ ตรงนี้น่าจะมีหนึ่งหลังสุดท้ายแถวนี้แหละครับ มองหาหมายกัน นี่ขาวๆนะ หมายนี้ น่าจะมีตัวมั่งนะครับ ไม่ค่อยเจอหรือยังไม่ออก ตรงนี้หนึ่งหลัง อ๋อไหนล่ะกับดัก ไหนหมายหาหมายกัน นี่ไง เอ้ากับดักหายครับพี่น้อง กับดักหายครับ นี่ผมวางไว้ตรงนี้ เดี๋ยวหาเชือกกันครับ นี่เชือก โอ้ยดีครับโดนโอ้ยนี่โอ้เจอแผงใหญ่เลยครับ คืนนี้คิดว่าไม่มี ไซส์ใหญ่โอ้นี่ครับตายหรือยัง โอ้ตายแล้วครับโอ้ตัวนี้ ดูตัวนะครับพี่น้อง นี่ครับผมวางไว้ตรงนี้ครับ ผมคิดว่ามันต้องมี หนูใหญ่ออกหากินบ้างนะครับ โอ้ได้ผลได้ผล คิดว่าจะไม่ได้ตัวใหญ่แล้ว โอเคครับจัดการก่อนครับพี่น้อง หมานแล้วครับหมานแล้ว คิดว่าจะไม่ได้แผงใหญ่ซะแล้ว มาดูอีกกันอีกหลังครับเกือบจะหมดแล้วพี่น้อง ตรงนี้หนึ่งหลัง อุ้ยตกใจนก ยังไม่ทำงานนะครับเนี่ย เหยื่อผมใช้เป็นขี้ใต้ครับพี่น้อง ขี้ใต้แล้วก็ฉีดน้ำยาปรับผ้านุ่มครับ เนี่ยครับร่องรอยมันมีรอยขุดคุ้ยรอย ก็น่าใส่ครับเผื่อหนูใหญ่มา หากิน โอเคครับไป น่าจะ หมดหรือเปล่าจำไม่ได้ เดี๋ยวมาลุ้นกัน ตอนเช้าแล้วกันครับพี่น้อง มาดูอีกตอนเช้าแล้วกันครับ น่าจะหมดแล้วแหละผมว่า เดี๋ยวถ้าไปเจอตรงไหนถ้ามีแต้มยังไงเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับเดี๋ยวถ้างั้นก็ไปลุ้นกันตอนเช้าครับพี่น้อง โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง เก็บกับดักหนูกันนะครับ จากเมื่อคืนมายาม ได้ไป3แต้มครับเมื่อคืน มาดูเช้านี้กันครับว่าจะได้มีแต้มเพิ่มหรือเปล่านะครับ อากาศหนาวเย็นครับเช้านี้ 15-16 องศา ที่โคราชนะครับ เขาว่า อากาศหนาวหนูไม่ออกจริงหรือเปล่า ดูกันครับ ปกติก็ไม่ค่อยจะมีตัวอยู่แล้ว หลังอยู่ไหนตรงนี้ นี่หนึ่งหลัง ไม่โดนครับ ข้างใน ผมเก็บก่อนนะครับ หาไม้ใส่กันหายากครับพี่น้อง ก็มาวางมั่วๆเอา อาศัยว่าเผื่อมี หนูใหญ่ ออกหากิน ดูทางดูอะไรไม่ค่อยมีครับแถวนี้ ก็ใส่ไปงั้นนะครับชอบหา เผื่อได้ไปกิน เช้านี้ยังเงียบมาเก็บมาหลายหลังแล้ว ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง เงียบครับไม่ทำงาน โอเคครับเก็บก่อนครับ ยังไม่มีตัวเลยครับพี่น้องเช้านี้ โอ้จะกินแห้วละมั่งนี่ ตรงนี้หนึ่งหลัง ไม่ทำงานครับ ตรงนี้ผมใส่กี่หลังสองหลังหรือเปล่านู่นอีกหลังนึงเดี๋ยวไปดูอีกหลังนึงเดี๋ยวค่อยเก็บทีเดียว โอ้ยเนี่ยครับมันเป็นป่าหญ้า ตรงนี้รอยน้ำท่วมนะครับพี่น้อง เนี่ยรอยน้ำแห้งมันลดแล้วป่าทูบตรงฝั่งนู้น ป่าหญ้า ผมก็ใส่มั่วๆนะเผื่อมันมีตัวออกหากินไม่เจอทางไม่เจออะไรหรอกครับ วางตรงไหนเหมาะลองใส่ดู ตรงนี้อีกหนึ่งหลัง อุ้ยทำไมหญ้า ลอยเป็นอย่างนี้ล่ะเอามีลุ้นครับพี่น้องกับดักหายโอ้นี่ โอ้แผงใหญ่ครับโอ้ย มาแล้วเช้านี้มาแล้วผลงานมาแล้วโอ้คิดว่าจะไม่ได้ตัว โอ้พี่น้องนี่ มุ่นเลยครับหญ้า ผมวางตรงนี้แหละนี่ผมวางตรงนี้เลยครับ ดูร่องรอยมันน่าจะมีข้างในมันเป็นทางเป็นอะไรอยู่ น่าจะมีแบบ น่าจะมีร่องรอยมาหากินบ้าง ก็ได้ผลครับพี่น้อง ได้ผลครับแผงใหญ่ อันนี้เผลอๆน่าจะติดตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับพี่น้องผมว่าผมเดินหาหมายไม่เจอ หาหมาย ใส่ตรงไหนก็ลืม โอเคครับโอ้ได้ตัวแล้วเช้านี้ ไม่แห้วแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวจัดการกันครับผม เกือบหมดแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ 3-4 หลังสุดท้าย เดี๋ยวไล่ดูครับแล้วก็ไปสรุปกันเลย เนี่ยครับตรงนี้มันน้ำท่วมหมดเลยครับเนี่ย ป่าทูบป่าหญ้า ผมก็ว่ามันเผื่อมันจะมีตัว ตรงนี้หนึ่งหลัง ไม่โดนครับตรงนี้ โอเคครับไปไล่เก็บกันต่อให้หมด สรุปครับพี่น้องเก็บหมดแล้วครับ ดักหนูหมายนี้ ได้4 แต้มนะครับผม4 แต้มครับพอได้กินครับกับดักโมดิฟาย30 หลังครับเหยื่อเป็นขี้ใต้ แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ หมายก็สภาพหมายก็เป็นป่าหญ้า ป่าทูบ น้ำขังบ้างอะไรบ้างครับ พอมีตัวอยู่ครับ ดักใส่มั่วๆตามจุดที่ว่ามันน่าจะออกมาหากินนะครับพี่น้อง หาทางหาอะไร แถวนี้นามันเขาไม่ค่อยได้ทำนากันหนูไม่ค่อยมีครับ แรง ก็เลยต้องมาดักแบบนี้แหละครับ พอได้กินอยู่ครับผม โอเคครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ฝากผลงานกันด้วยครับพี่น้องจะได้มีผลงานให้พี่น้องได้รับชมกันอีกเช่นเคยครับ ยังไงก็ ขอฝากไปด้วยครับพี่น้อง ลาไปก่อนในคลิปนี้ครับผม สวัสดีครับ